เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนนะคะคุณแม่ทางเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้ออกประกาศนะคะลงราชกิจจานุเบกษาเรื่องของจังหวัดนะคะที่ดำเนินงานตามนโยบาย
อืม ค่ะ
2567 ก็คือสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่พูดถึงนี่ก็คือบัตร 30 บาทนั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็ภายหลังจากที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มาทำหน้าที่นะคะจากเดิมเนี่ยที่มีการใช้บัตร 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะคะแค่ใบเดียวจาก
อืม
45 จังหวัดก็มีการประกาศขึ้นมาอีกเพิ่มอีกมา 1 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครรวมอยู่ด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่ารวมกับเฟสแรก 4 จังหวัดเฟสที่ 2 8 จังหวัดเฟสที่ 3 อีก 33 จังหวัดและกรุงเทพมหานครบวกมาในช่วงเฟสที่ 3 นี้ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราสามารถใช้บัตร 30 บาทรักษาทุกที่นะคะได้ถึง 46 จังหวัดแล้วซึ่งถือว่าเป็นการขยายบริการเกินกว่าครึ่งประเทศแล้วนะคุณแม่
อืม อืมคือประเทศแล้วนะโอเค
นะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ใบส่งตัวด้วย
อ๋อกรุงเทพ ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวอ๋อไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งสำหรับทั้งหมดนะคะทั้ง
อืม
46 จังหวัดเนี่ยเดี๋ยวเรามีอยู่ในเว็บไซต์นะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะรายชื่อนั้นมีจังหวัดของคุณไหมแต่จังหวัดที่เพิ่มมาล่าสุดเลยก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องของการรักษานะคะอาจจะมองแล้วในกรุงเทพมหานครเอ๊ะยังไงทำไมมาสุดท้ายมาตอนนี้ทำไมเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้เขามาแล้วนะคะกับการให้บริการไม่ว่าจะเป็นบริการในคลินิกนวัตกรรมทั้ง 7 วิชาชีพคือจะใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะกับต่างจังหวัดที่เขามีการประกาศไปก่อนหน้านี้ก็คือบัตรประชาชนใบเดียวก็เข้าไปรับบริการเลยค่ะทั้ง
อืม
7 วิชาชีพโดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะคะก็จะมีคลินิก 7 วิชาชีพอาทิเช่นแล้วกันนะคะคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นคลินิกทันตแพทย์ชุมชนอบอุ่นนะคะแล้วก็คลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่นเหล่านี้เป็นต้นคือลงท้ายด้วยคำว่าอบอุ่นนะคะรวมไปถึงร้านยาที่มีสัญลักษณ์ของโครงการ
อืม อืม อื
นะเนี่ยแหละคือหลายคนชอบเลย
ม ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางไปไกลบางทีป่วยเล็กๆน้อยๆ
เออใช่ใช่
ไปซื้อยาใกล้ๆบ้านมันก็จะประหยัดเวลาจะได้มีเวลามาพักผ่อนต่อด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนะคะรายละเอียดเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากรู้มากกว่านี้เอาแบบเต็มๆเป็นหน้าๆเลยนะคะ
อืม ไปดูที่ไหน
เข้าไปดูได้โทรศัพท์ก่อนเบอร์สายด่วนของเขานะคะสปสช
อืม ค่ะ
1330 หรือ add ไลน์เข้าไปนะ LINE Official ของสปสช.เขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ Facebook ช่องทางต่างๆนะคะสามารถดูได้หรือ
อ๋อสุดยอด
ถ้าไม่อยากไปหาขนาดนั้นอันเนี้ยเข้าไปดูข่าวของสพเรานะคะ
เออ
ลงหน้าเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปดูนะคะได้เลยเอาว่า
เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคค่ะ
ยินดีกับคนกรุงด้วยนะคะ
ค่ะอ๋อ